ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็แต่งตามาเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเขียวมรกตแบบนี้เลยนะคะ ก็ส่วนอื่นคือสวยพริ้งแล้วนะคะขาดเป็นงานปากเท่านั้นที่เรายังดูแบบไม่มีอันนี้คือลงแบบว่าลิปมันเปลี่ยนสีเบาๆนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวลิปสติกนะคะ ซึ่งเขาก็ออกมาแบบว่าสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะแล้วก็ปาล์มก็สอยมาทั้งหมดสามเซตที่เขาขายนั่นแหละค่ะ แล้วก็ได้มีการทดลองใช้ แล้วก็รู้แล้วแหละเฮ้ยใช้แล้วมันเป็นยังไง ติดทนแค่ไหนวันนี้เราก็เลยจะมารีวิวมาพูดคุยให้ฟังกันนะคะสิ่งที่ปาล์มจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ปิ๊ง อันนี้ก็คือ odbo Chic Series Soft Matte Liquid Lip Vitamin E นั่นเองนะคะ สอยมาทั้งหมด สาม เซตด้วยกันนะคะ คือก็จะมีทั้งหมด สาม เซตที่ปาล์มสอยมาคือเซต A เซต B และเซต C นะคะ ก็ใน หนึ่ง เซตเนี่ยเขาก็จะมีด้วยกัน สอง อันเลย อันนี้ปาล์มซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมั้ง ถ้าจะไม่ผิดซื้อที่ร้านน้องแอนซึ่งเป็นร้านประจำของปาล์มนะคะ ได้มาสองชิ้นนะ แล้วก็คือมันคุ้มนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ตกแท่งละ หกสิบ บาทใช่ป่ะ แล้วก็แท่งนึงเนี่ยจะมีขนาด หก กรัมด้วยกันเยอะอยู่นะ แท่งหนึ่งใช้ไม่หมดหรอกนะ สำหรับเซต A นะคะ เขาก็จะชื่อว่า Fresh นะคะ F R E S H นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่าเนาะเซต A นะคะ Fresh คือสีมีความแตกต่างกันมากเลย อันนี้จะเป็นแบบชมพูแบบคุณหนูมาแล้วนี่ก็เป็นส้มเลยนะคะ แล้วตัวแท่งก็จะเป็นสีดำเขียวนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีสติกเกอร์บอกอะไรเงี้ย ซึ่งต้องบอกว่าปาล์มไม่ชอบสติกเกอร์ของเขาเลย เพราะว่ามันติดมาจนถึงตัวตัวตัวหมุนนะคะ แล้วพอหมุนเสร็จสติกเกอร์ก็จะขาดแล้วทีนี้มันก็จะเป็นกาวเหนียวเหนียวนะคะ ข้างหลังเนี่ยข้างก้นเนี่ยก็จะมีบอกเบอร์เออนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวปามจะเริ่มที่สีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะปามจะลงให้ดูก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปสวอชให้ดูด้วยนะคะ เบอร์หนึ่งก็จะเป็นสีแบบยังไงอะชมพูชมพูหน่อยนะคะ เดี๋ยวลงด้านในปากก่อนนะคะ สีมันค่อนข้างแบบนีออนเลยนะเอาจริง อันนี้คือสำหรับเบอร์หนึ่งนะคะ ในเซต A ก็จะเป็นแบบว่าชมพูส้มๆที่จะมีความนีออน แล้วก็คือถ้าทาด้านในปากแล้วเกลี่ยออกก็จะดูแบบว่าน่ารักอะไรเงี้ย เดี๋ยวทาเต็มปากกันดูบ้างนะคะ นี่เป็นการทาแบบว่าเต็มปากนะคะ ดูดิ คือมันก็จะเป็นสีแบบส้มนีออนชมพูชมพูหน่อย ซึ่งบอกตรงๆว่าสีแบบนี้ในชีวิตประจำวันไม่ค่อยมีคนทาหรอก คุณเป็นถ้าเป็นคุณเป็นนิกกี้มินาชคุณจะทาได้ เพราะว่าสีมันค่อนข้างสะท้อนแสงนะคะ แล้วสำหรับตัวปาล์มรู้สึกว่ามันยังกลบสีปากไม่มิดนะนะคะ คือเดี๋ยวให้ดูปากใกล้ๆ ก็ยังจะเห็นพื้นปากอยู่นะ ยังเห็นพื้นปากอยู่ แล้วก็ความรู้สึกคือมันเกลี่ยยาก มันเป็นเนื้อครีมที่มีความหนักนิดหนึ่งนะ และเดี๋ยวปาล์มจะลองใช้เบอร์สองนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบสีส้มเลยมาแตะด้านในปาก แล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สีค่อนข้างชัดเจนนะ นี่ก็คือการผสมกันนะคะ เห็นปะมันก็เป็นสีส้มขึ้นมาเลย เป็นสีส้มที่แบบ เฮ้ย นีออน เหมาะสำหรับ summer มากๆเลย แล้วก็เนื้อสีเนี่ยค่อนข้างแบบ pigmented โพดๆเนื้อมันมีความหนัก เดี๋ยวจะลองสวอชที่หลังมือให้ดูเผื่อจะ เข้าใจมากขึ้นว่า เนี่ยเห็นปะเนื้อมันจะมีความหนักนิดนึงนะคะ คือเนื้อค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็เนื้อไม่มูส ไม่ได้ soft matte มันอธิบายไม่ถูกแต่มันจะมีความหนักและมีความเหนียวเหนียว เนี่ยเห็นปะ แล้วก็แต่ว่าสีอะค่อนข้างชัดเจน เอาเป็นลงเป็นครีม blush ก็ได้นะ เพราะว่าสีมันชัดเจนมากดู เห็นว่านี่ขนาดเกลี่ยขนาดเนี้ย แล้วสีมันยังแบบ ชัดเจน ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าสีชัดเจนจริงๆแต่ว่าสีนี้ก็สวยนะ ทาเป็นแบบว่า summer ไปสงกรานต์ก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้เท่าที่ลองก็คือว่าให้คุณใช้แต่น้อย ถ้าเกิดใช้เยอะมันจะมีอาการเป็นก้อนๆด้านในปาก ไม่รู้อาจจะอธิบายยังไงคือเนี่ยเห็นเนาะมันจะเป็นก้อนๆข้างในปากทำให้เรารู้สึกไม่สบายปากนะคะ คือด้วยความที่เนื้อมัน pigment แน่นมาก แล้วมันเป็นเนื้อแบบว่า ครีมครีมอะค่ะ ถ้าทาเยอะมันจะเป็นก้อน มันจะทำให้ปากเราเกือบจะเป็นขุยแต่ไม่ขุย แต่คือมันจะเป็นลิปสติกมันจะดูเหมือนค้างๆอยู่ด้านในปากอะไร พอเราทาด้านในปากให้ดูแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะใช้เบอร์ศูนย์สองมาทาแบบเต็มปากให้ดูกันบ้างนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าสีมันน่าจะแซ่บมากอะ ดูดิ <gasps> สีแบบนี้ใครทาได้ คือพอทาเสร็จแล้วนะคะมันรู้สึกว่าฉันเป็นคนดีไม่ได้ สีนี้ฉันไม่ควรจะเป็นนางเอก ฉันจะต้องเป็นนางร้าย ดูจากสีตาสีเขียวและสีปากสีส้ม เราควรจะเป็นนางร้ายไหม เราต้องเลือกความเป็นนางร้ายของเรา สี pigment แน่นมาก เราปามรู้สึกว่าถ้าใครเป็นคนดิบชอบแบบส้มนีออน สอยเบอร์หนึ่งเลย เพราะว่าแบบ คือขนาดว่าปามรู้สึกว่าเฮ้ยมันทายากแต่มันสวย มันทำให้หน้าเราแบบโดดขึ้นมาแล้วก็ดูผ่องอะนะคะ สีสวยมากเออ ค่อนข้างแบบแซ่บเลยทีเดียว เสร็จจากเซตเบอร์ A แล้วนะคะ Face ก็มาต่อที่เซต B My M I L D นะคะ สีก็จะเป็นสีแบบว่ามีความชมพูและส้มอิฐนะคะ คือเขาเน้นกันส้มอิฐกันเหลือเกิน ไม่คิดจะทำสีโทนอื่นบ้างหรือไง จะเห็นความแตกต่างของสีเลย อันนี้ก็จะเป็นชมพูเนาะ อันนี้ก็เป็นส้มนะคะ เหมือนเซตเมื่อกี้ เพราะอันนึงจะเป็นแบบชมพูชมพู อันนึงก็จะเป็นส้มนะคะ คือเวลาใช้จะต้องปาดเนื้อออกไปเยอะมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไอตัว applicator ที่เขา ให้มาเนี่ย มัน pick up ตัวลิปสติกมาเยอะมากเยอะเกินไปนะคะ แค่นิดเดียวคือ ทั่วปากแล้วนะคะ เฮ้ย สีเบอร์สามมีความหวานแหวว น่ารัก จุบุจิบิมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวทาเต็มปากนะ ปากก็สวยดูเป็นเหมือนแบบว่าดูเป็นจากเมื่อกี้เป็นแบบน้องๆนักศึกษาตอนนี้ดูเป็นแบบว่าสาวออฟฟิศทำงาน <laughs> คือสีมันสวยมากสีมันแบบเอ่อค่อนข้างสุภาพผู้ดีแล้วก็ใช้ได้ในหลายๆลุคนะคะเดี๋ยวปามจะใช้เป็นเบอร์สี่ในเซต B อะค่ะลงไปด้านในปากให้ดูว่าเออพอใช้แล้วมันจะเป็นยังไงก็อย่าลืมปาดออกอยู่เหมือนกันเพราะว่าสีมันแน่นมาก ใช้เบอร์สี่ในเซต B นะคะก็จะกลายเป็นสีแบบโทนส้มไปเลยนะคะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นแบบส้มอิดๆหน่อยนะคะนี่ก็จะเป็นแบบชมพูตุ่นๆนะคะก็พอผสมกันก็สวยนะยังดูเป็นสีแบบโทนสุภาพแต่ก็จะมีความความเป็นส้มนะคะแล้วก็เหมือนเดิมเลยคือเนื้อมันค่อนข้างหนักมันจะเป็นขุยๆด้านในปากนะคะซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบายปากนะคะเดี๋ยวปามจะลงเบอร์สี่เต็มปากให้ดูนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะปามว่ามันต้องแซ่บมากเหมือนกันเนาะ เนี่ยแล้วก็สีก็ชัดเจนมาก อันนี้คือเบอร์สี่นะคะเป็นสีส้มที่แบบสวยอีกเหมือนกันนะคะถ้าเป็นเบอร์เมื่อกี้คือเบอร์สองเนี่ยมันจะมีความแบบว่าอ่านีออนมากกว่าแต่นี่ก็จะเป็นส้มที่มีความ drop ลงมานะคะเป็นส้มที่ติดความอิดอิดน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงแต่ว่าสีก็สวยนะคะแบบว่าเข้ากับลุคนี้เหมือนกันดูเป็นลุคแบบแฟนซีอะไรเงี้ยนะคะอันนี้คือเซต C นะคะจะมีความแบบแตกต่างเลยนะอันนี้มันจะเป็นแบบว่าสีที่ออกโทนน้ำตาลเลยแต่อันนี้ก็เป็นส้มนะคะแต่น้ำตาลนี่ก็ยังจะติดส้มๆอยู่นะคะเดี๋ยวลองเบอร์ห้าด้านในปากให้ดูก่อนนะคะก็จะเป็นแบบต้องบอกว่าอันนี้เป็นสายฝอเลยนะคะ เนี่ยจะออกสีแบบนี้นะคะ ใช้นิดเดียวทาด้านในปากแล้วก็คือแบบเกลี่ยออกคือ ทั่วปากแล้วอะ เฮ้ยเบอร์ห้าสวยนะเป็นสีแบบว่าเออสุภาพนะคะแต่อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่แต่งหน้ามันอาจจะดูดูแบบว่าแก่ไปนิดนึงจะต้องมีการแบบแต่งหน้าหน่อยนึงนะคะเดี๋ยวทาเต็มปากกันดูบ้าง สีสวยอะชอบ สีนี้ดูสายฝอมากดูแบบว่าฝอมากเหมาะกับลุคนี้ที่มันฝอมากมันแบบสายฝรั่งมากๆเลยคือชอบมากเลยสำหรับสีนี้นะคะมันเข้ากับลุคนี้แบบเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลหน้ามีความแบบเป็น girl crush มากแบบพร้อมตบอะไรอย่างงี้นะคะเดี๋ยวมาใช้เป็นสีเบอร์หกนะคะลงด้านในปากแต่ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าเพราะอันนี้มันสีมันจะอ่อนกว่าสีเบอร์ห้านะคะ พอผสมกันแล้วมันก็จะมีความเป็นส้มๆขึ้นมาจากเมื่อกี้ที่มันจะเป็นน้ำตาลอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็สวยนะแต่ปั๊มชอบสีเมื่อกี้มากกว่านะคะก็ดูแบบว่าพร้อมตบพร้อมไฟอีกเหมือนกันนะคะทำไมต้องมือมาเยอะขนาดนี้ <laughs> ทาสีเบอร์หกนะคะเต็มปากกันดูบ้างมันจะต้องแบบว่าพร้อมตบอีกแน่นอนนะคะก็ปาดปาดออกเยอะๆนะดูดิเนี่ยขนาดว่าปาดออกเยอะแล้วสีมันยังชัดเจนเลย เฮ้ยฉันก็ไม่ได้อยากจะตบเธอหรอกนะบอกเลย สีพร้อมตบอีกแล้ว สีส้มที่สวยมากๆเลยคือเอาจริงขนาดว่าไม่ได้อินสีส้มแต่ว่าปามรู้สึกว่าเขาทำสีส้มได้แบบเฮ้ยมันดูเป็นลุคแบบแซ่บทั้งนั้นเลยนะคะลุคนี้ก็แซ่บอีกเหมือนกันแล้วก็เนื้อสีชัดเจนมากนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปเลยดีกว่าเนอะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวลิปสติกรุ่นนี้นะคะ ของแบรนด์ odbo นะคะ ใครที่กำลังสนใจเนาะ packaging มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ใครกำลังสนใจก็แวะเข้ามาดูรีวิวของปาล์มต้องบอกก่อนเลยอย่างแรกประทับใจในเม็ดสีมากต้องทำสีต้องทำสีหน้าแบบนี้คือเม็ดสีแน่นมาก สีชัดมากแล้วต้องบอกว่ามีความติดทนมากๆ แต่ว่าอันนี้มันเป็น soft matte แต่ในความรู้สึกของปาล์มนะปาล์มรู้สึกว่ามันคล้ายๆ mousse mousse หน่อยนะคะ ลักษณะเนี่ยเหมือนกับ โฟร์ ยู ทู รุ่น Kitty เนื้อลักษณะคล้ายกัน แต่ โฟร์ ยู ทู จะมีความเบามากกว่า อันนี้จะมีความหนักและ pigment ที่แน่นมากกว่ากลบสีปากมิดมากกว่านะคะ แต่ต้องใช้ในปริมาณที่น้อยมากกว่า เพราะว่าถ้าคุณใช้เยอะแล้วไม่ได้ปาดออกนะคะ มันจะเป็นขุยๆอยู่ตรงด้านในปากนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยไม่สบายปากนะคะ แต่ถ้าถามถึงความติดทนอะไรไหมสำหรับตัวปาล์มนะปาล์มลองใช้ทั้งตาแก้มปากมาแล้วแล้วรู้สึกว่าติดทนมากมากๆเลยนะคะ แต่ในส่วนของปากเนี่ยถ้าเจอของมันๆ เช่นกะเพราหมูกรอบข้าวผัดกุนเชียงข้าวขาหมูไม่รอดนะคะ น้ำมันทำให้ตัวนี้หลุดออกเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ถ้ากินน้ำระหว่างวันต้องบอกว่าติดหลอดติดแก้วแน่นอน เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ matte สนิทแบบลิปลิปสติก liquid matte ที่เราเคยเคยใช้กัน อันนี้มันจะเป็น soft matte เป็น mousse mousse หน่อยนะคะ ฉะนั้นมันจะติดหลอดติดแก้วติดช้อนแน่นอน แต่เรื่องสีสันความจัดจ้านให้มาเต็มค่ะ คือ pigment แน่นสีชัดเจน กลบสีปากมิดนะคะ มีเบอร์เดียวที่รู้สึกว่ากลบสีปากไม่มิดก็คือเบอร์หนึ่งในเซต A แต่ว่าสีอื่นคือกลบสีปากมิดและสวยมากๆ พร้อมตบทุกๆสี แล้วต้องมีคนถามแน่เลยว่าพี่ปาล์มถ้าหนูเอาไปใช้ในสงกรานต์อ่ะมันจะได้ไหมพี่ปาล์มมองว่านะจากที่ลองใช้มาปาล์มว่าถ้าโดนน้ำอย่างเดียวรอดนะคะโดนน้ำอย่างเดียวแต่ถ้าเรากินข้าวอะไรเงี้ยมันก็หลุดอะค่ะมันแต่ว่ามันจะเหลือความเป็น มันจะมีสองแบบที่ปาล์มเจอก็คือเหลือเป็นชิ้นจางๆกับหลุดออกไปหมดเลยเหลือแค่ขอบปากแต่มันก็น่าเกลียดอยู่ดีแล้วก็ถ้าแบบว่าแค่โดนน้ำสาดปืนฉีดน้ำฉีดอะไรเงี้ยปาล์มรู้สึกว่ามันอยู่ติดทนนะเพราะว่าเท่าที่ลองมากับแก้มแล้วก็ตา มันอยู่ติดทนมากเลย แล้วก็ใช้ในวันที่น้อยแต่ถ้าปากเนี่ยเอาตรงว่าไม่แน่ใจ เพราะว่าจากที่ใช้ก็คือพอมันไปกินข้าวมื้อเที่ยงมามันก็หลุดออกไปเยอะแล้วก็ต้องเติมนะคะ แต่ในส่วนของแก้มและปากเอ้ยแก้มและตา มันก็ยังอยู่ติดทนมากๆเลยถามถึงความตกร่องไหมพี่ว่ามันตกร่องหรือเปล่า ถ้าใช้ในปริมาณเยอะตกร่องค่ะ แต่ถ้าใช้ในปริมาณที่พอดีเหมาะกับปากเราไม่ตกร่องนะคะ คือครั้งแรกที่ปามลองใช้ปามใช้แบบที่ไม่ปาดออกอะโอ้โห เป็นคราบตกร่องเป็นขุย แต่พอปาดออกไปเยอะๆนะคะ มันจะเหมือนแบบมันจะพอดีกับปากเรา แล้วก็ไม่ไม่ทำให้ตกร่อง หรือว่าเป็นคราบขาวใด ๆนะคะ เอาเป็นว่าปามก็มาสรุปให้ฟังกันคร่าวๆแล้วสำหรับท่านที่มีความสนใจในตัวนี้นะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ เท่าที่เห็นเนี่ยรุ่นนี้จะอยู่ที่ร้อยจนถึงร้อยเก้าสิบก็แล้วแต่ร้านแต่มันให้มาสองสีเลยนะ เออปามชอบถ้าถ้าถามปามแนะนำอะไรปามแนะนำทุกสีอะแต่ว่าปามชอบเซตซีเพราะรู้สึกเซตซีมันดูเป็นสายฝอดี แต่ถ้าใครเป็นคนที่เฮ้ยเซตซีมันมันเยอะเกินไปหนูไม่ไหวอะพี่มันแบบหนูไม่ได้แต่งหน้าอย่างนั้นก็เซต A ก็ได้นะเซต A ลงน้อยๆบางๆมีความน่ารักจุบุจิบิเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจใน product ตัวนี้นะคะ อันนี้ไม่มี sponsor odbo ไม่ได้ส่งมาให้บัมซื้อเอง เดี๋ยวบัมจะให้ลิงก์ร้านที่บัมซื้อก็คือ description box แล้วก็บางคลิปอาจจะแจ้งว่าในใบหน้านี้บัมใช้อะไรบ้างนะคะ ถ้าคลิปไหนไม่แจ้งแปลว่าบัมลืมโอเคไหมลืมในที่นี้คือลืมว่าตัวเองอะใช้อะไรก็จะไม่แจ้ง แต่ถ้าคลิปนั้นแจ้งก็แปลว่าไม่ลืมก็จะใส่ไว้ให้เสมอนะคะ ไม่ได้เพิกเฉยอะไร แล้วก็ส่วนมากจะบอกใน description box แล้วยังไงก็อ่านกันหน่อยก็แล้วกันดูให้จบแล้วค่อยถามมันคือประโยชน์ของคุณ แต่ถ้าดูไม่จบแล้วถามเป็นคำถามที่มันมีในคลิปปาล์มไม่ตอบนะคะ แต่ถ้าน้องๆพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนใจดี เห็นคอมเมนต์ที่อยู่ในคลิปและอยากจะตอบก็ช่วยกันตอบกันละกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ปามลาทุกคนไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ อยากให้ปามรีวิวอะไรพูดถึงสิ่งไหนก็บอกกันมาได้นะคะฝากติดตามทั้งใน ไอ จี Twitter และแฟนเพจด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณทุกๆท่านมากค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย